เงียบๆนะเดี๋ยวมันไม่ติด มันมันนอนอยู่มันนอนอยู่ มันมันคำ เอา เอาชิบหายตังค์ไม่พอ
ชีวิต
มาละมาละมาละ เสียงพัดลมโคตรลั่นเลย ไม่เอา
What the hell? Oh my God, no way.
กูไม่ติด
ไม่ติด
เขาไม่
อะไรเปล่านะ ค่อยดู เอาแล้ว
หนึ่ง สอง
อืม
สาม
ติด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  เอ๊ะ เอาแบบมาร์ค เลขเลยนะ
มันต้องใส่เลขแล้วก็กำลังไปแชร์กันนะ
เอานี่ไง ได้แล้วได้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห โอกิต้าเราไปแล้วว่าโอกิต้าเขา
โอ้ย โอ้โอกิตะไปไหน
เขา
โอกิตะออกละ
เวลาหมด
มามาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
ใครอะ อุ้ย
โอ้โหดูคติ
เด็ดกล้วยซะด้วยใครขับอะ มันมันอยู่ที่หลังผมอะไร ชนแล้ว นี่พี่เต้ขับพี่เต้ขับ ตอนนี้ก็เป็นคนนั่งแล้วผมก็ทำการให้กำลังใจเขานะโอ้โหแตกหนึ่งยางซ้ายแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเอ๊ะยังไม่แตกยังไม่แตกเฮ้ยเหินอะไรเนี่ย เอาวะเอาวะ ลงขวาไหมอุ้ยไม่ลงเอาอันนี้เป็นการหลอกตลอดนะ เอาวะขวาขวาล่างแตกอะเหินไปหนึ่งสเต็ปอืม เบิ่ม เบิ่มหม่งลงไปหนึ่งทีนะ ตอนนี้เขาก็พิงไม่ได้แล้วไม่รู้ว่ารถจะระเบิดแบบ เขากลับมาได้แล้ว พร้อมกับรถอุ้ยโอ้ยตลอดตก <laughs> อะไรวะเนี่ย เมื่อเมื่อกี้ไม่เห็นอะ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ไม่เห็นนะตาดองนะ คุมรถอยู่ได้ไงอ่ะแจ้งกดใบเนี่ย หยอกเล่นหยอกเล่น ไปไปต่อไปต่อ จังหวะนี้เทคสองหรือไม่ครับ เขาเลือกที่จะไม่เทคนะครับแล้วก็คุมรถต่อไปนะครับ เอาว่ะเหินว่ะ รถก็บางเหมือนใจคนอ่ะอุ้ยแต่แต่รถนี้ไม่บางนะถึกอยู่นะ แต่ว่าถึกใช้ได้นะ รถซื้อมาแพงใช่ไหม ดูดิชนตั้งแรงรถไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ แน่นอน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  มีกล่องปะเนี่ย เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เต้ ขับต่อเลยปะ แป๊บนึงแป๊บนึง เอาแล้วครับจังหวะนี้เอาไง ไม่พลาดนะครับตอนนี้เอาจริงนะ เชี่ยมีการเลี้ยวหักหลบกระสุนว่ะ รู้จังหวะตลอดจะยิงซะด้วยห้าวิใช่ไหม ตลอดเลี้ยวรีรีลูกห้าวิ แบบว่าทุกๆห้าวิเขาจะแบบหักเลี้ยวนี่นะครับ พอตลอยิงไปแล้วเขาก็ขับตรงท้ายแบบโอ้โห สุดจัดนะครับเลสเปกนะครับ เหมือนอะไรไม่เอาแต่ตลอรถติดมาละทำให้เสียเวลา เออก็เลย นั่นแหละก็ตามติดได้เหมือนเดิมเออเอออะไรวะ ตามมาติดๆครับ ถ้าเป็นปกตินี้น่าจะเหินลานสเก็ตนี่ ก็น่าจะถึงเหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นรถแบบ high speed เนี่ยเหินไม่ขึ้นเนี่ย ใช้แบบเหินลานสเก็ตน่าจะโกงสุดละ เฮ้ยเหินอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์เราตามเราตามเราตามออกสายเลยออกสายออกเมืองยาวเลย ไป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  เราตามรถรถรถไปขวารถไปขวาเฮ้ยรถตามรถตาม เหินนี่ก็ได้นะเหินไอ้หนามบินน่ะ จัดไป ใหญ่เสียดิใหญ่เสีย ตั้งสมาธิตั้งจิตหน่อย โอ้
เฮ้ยไม่ชนเสาไฟฟ้า
เห็นหลอกเห็นหลอก อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังไหวยังไหว รถอ้วนไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่ารถเล็กสามารถสัญจรได้ อุ้ยเหมือนจะวนลูปนะ อุ้ย เขาเขาเรียกหมูกรกับแครอทมาช่วยนะเป็นกำลังเสริม สมุนตัวเล็กตัวน้อยนะ ขับวนๆล่อรถสักหน่อยก็น่าจะพังนะ ปกติพังก็ อย่าอย่าเพิ่งหวั่นอย่าเพิ่งหวั่นเออปกติพังยากด้วยดิ รอปกติพังแล้วก็หลุดเลย เนี่ยเนี่ยไปไปตรงไปแล้วก็ไอเลี้ยวตรงนั้นอ่ะเหินอ่ะ หลุดแล้วนะ ตั้งสมาธิตั้งสมาธิ ทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้ แต่งหนึ่งยางไม่หวั่นเลยวะ คันนี้มันสุดจริงนะครับ ปกติเริ่มไม่ไหวละ ระวังระวัง เอาวะ ตรงยาว ปกติช้าแล้ว จะโอ้ยช้าก็เหี้ยนะตามทันเฉย อุ้ย โอ้โห ช็อตนี้ดูอุ้ยรถเอ้า ขอกล่องซ่อมได้ไหมอ่ะ รถชนอ่ะ
ไม่ถึงขอจองครับขอจองซ้ำหน่อยครับด่วน
ขอซ่อมได้ไหมครับ ช็อตนี้ดูอุ้ยรถเอ้า
ขอซ่อมได้ไหมครับ
<coughs> ขอซ่อมได้ไหมรถชนเมื่อกี้
ขอซ่อมได้ไหม
ซ่อมอะไร
เอาเมื่อกี้ตำรวจลงหลุมอ่ะ
รถชนเมื่อกี้
เมื่อกี้ชนเราต่อเลยรับพี่ให้
อุ้ย
เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าทำ
เอาหลังก็ยิงไม่พักเลย
เอาเอาเอาอะไรอ่ะ
เจ๊ไปไปไป โอ้หลังยิงไม่พักเลยคุยกันอยู่อะ เข็นปะเนี่ยเข็นจัดอะ อุ้ย ขอซ่อมได้ไหมคนนั้นน่ะ เฮ้ย หรือกันน่ะ <laughs> ชนกันเอง นายมีปูนปะ งั้นไปกับคนนั้นเลย เดี๋ยวผมวิ่งสับตีนแตกเลย แต่ผมมีปูนอะ ขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษ ผมขอโทษผมขอโทษ มารับด้วยก็ดีนะ หนีลงน้ำไปเลยไหมเนี่ย โดนซ้อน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  โดนลงรถไอ้รถ เอ้ยรถ รถใครว่างบ้างเนี่ย เอาโดนแล้ว
โดนยัง
โดนแล้ว
และคนตัวครับ
ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
รัดฟันรัดฟัน เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียกว่าเรียบร้อย
มีเทคสองปะเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้ถือสอง
เอ้ยไม่น่ามีอ่ะ
ไม่น่ามีน่าจะ
เอ้ยหรือมีหรือมีน่าจะมีลองลองถามเลย อุ้ยไม่เอ้ยเอ้ยขึ้นว่ะเฮ้ยเหินอะไรเนี่ย เหินมอตี้
เห็นแบบทุกคน ซ่อมได้ปะซ่อมได้ปะ
หลวด return หลวด return หลวดซ่อมอยู่หลวดซ่อมอยู่จัดไป คนนั้นเขาซ่อมอะ หลวดแค่หลอดเหินเลย แค่หลอดเหินไปเลย เขาซ่อมอยู่อะ จัดไปครับ อันนี้เหินอะไรเนี่ยเหินแค่หลอดปะเนี่ย อุ้ยอุ้ย <laughs> เอามองไม่มีอะไรมองไม่มีอะไร
ไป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 
จัดไปตลอด
ไปวอลโซนไปวอลโซน
อู้
รอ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 กันรอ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 รอรอรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตลอดไหมตลอด ตลอดอันนี้ดิเอาโชว์ขึ้นอีก ไอ้ล้อเสมอนี่เดี๋ยวล้อเสมอรถ ได้ละได้ละจัดไปจัดไป เอออุ้ยความเร็วน้อยเกิน
ขึ้นมาได้ปะ มันขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตอนรับด่านไหนอยู่อยู่เรื่องสำคัญอะไรปะ
หน้าหน้าเนี่ย หน้านำบิน เดินยังเดินยัง
ยัง
อุ้ย เคสดีไม่งนานจัดเลย
โดนเป็น ซีเมนหนึ่งนะครับ ซีเมนต์หนึ่งแล้วก็ บวกหลบหนีนะครับ ทั้งหมด
เทศเหนือเฉย
ขอบคุณครับ
ครับจุ๊บจุ๊บ
เอาให้ผม
<laughs> รัว
อา ยี่สิบนาทีครับ ขออนุญาตเจียวครับ
ครับผม เทศเหนือเฉยเลย